When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were young.
ตอนนี้ Tati Tarot เปิดรับสมัคร Membership รายเดือนแล้วนะคะ จะมี Standard Membership เดือนละ สามสิบห้า บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป กับ Premium Membership นะคะ เดือนละ หกสิบห้า บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป แล้วก็ยังจะมีคลิปพิเศษสุดๆที่จะอัปเดตให้สัปดาห์ละ สอง คลิปด้วยนะคะ รวมไปถึงคลิปที่เป็นอัปเดตตามราศีต่างๆด้วย ยังไงก็มาสมัครตามลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot หลังจากหายไปหลายเดือนมากๆเลยนะคะ คลิปทั่วไปก็ไม่ได้ลงเพราะว่าป่วยไปผ่าตัดมาตั้งสองรอบเกือบจะไม่รอดเสียแล้ว หมดเงินไปทั้งสิ้นหนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ช่วยกันดูโฆษณาหรือ Super Thanks หรือว่าซื้อสินค้าในช่องก็ได้นะคะ ช่วยสมทบทุนเพราะว่าทุนที่มีเงินส่วนตัว <laughs> หายไปกับความเจ็บป่วยหมดแล้วนะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอถ้าไม่ได้เจ็บได้ป่วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรายเดือนของ สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ไม่ว่าจะเป็นลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ วีนัส หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในราศีนั้นๆ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆหน้าใหม่เนาะยังไม่ได้กดติดตาม รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะไม่อ่านแพ้เอาใจใครนะ ถ้าใครมาดูช่องเราก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบจริต ไม่ชอบหมั่นไส้อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ก็จริตใครจริตมันนะคะ ความถูกใจ แต่ถ้าไม่ชอบก็กดออกไปเลย ไม่ต้องมาด่าให้เสียเวลา มันเป็น toxic ต่อสังคมนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดติดตาม แล้วก็อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ กดเข้ามาดูกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะ เรามีสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วก็พร้อมให้เพื่อนๆสนับสนุนด้วยนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่าเดือนธันวานี้นะคะ แต่ละราศีของเราจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะค่ะ เพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนามังกรดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรือว่าดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นชาร์ตเกิดราศีมังกรก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องการงานก่อนเนาะ แล้วจากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักต่อนะคะว่ามังกรความรักการงานจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเดือนธันวาแต่ได้ทุกเดือนเลยนะ ดูซิว่าการงานการเงินของชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานการเงินของชาวราศีมังกร จะเป็นอย่างไรบ้าง ฮึบ ว้าว The Tower Upright ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้ตังค์สักหน่อยนะจ๊ะ งานการด้วยนะ เนี่ย เห็นไหม Ace of Cups Upright มาจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่ออกมาไม่ค่อยโอเคเลยนะ ให้ระวังหน่อยนึงเนาะ อ่ะ แล้วก็ King of Cups Reverse อย่าเพิ่งไปเปย์ใครนะคะ ไปปิ๊งใครตอนนี้อย่าเพิ่งเปย์นะ เดี๋ยวหมดตัว นะจ๊ะ จะหาว่าไม่เตือน <laughs> เอาทำงานก่อน <laughs> อ่ะ Magician เนี่ยระวังโดนหลอกด้วยก้อนแก๊ง call center ให้ระวังมากๆเลยนะ หรือถ้ามังกรไปหลอกคนอื่นก็ระวังกรรมจะตามสนองเช่นกัน Ace of Wands Upright ให้ระมัดระวังจะทำธุรกิจใหม่ๆ ลงโปรเจกต์ใหม่ๆ โอ้ยตายแล้วมังกรเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย Three of Swords Upright ตอนนี้อย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไรนะ เดี๋ยวมันจะเสียเงินเยอะ The Fool Upright เนี่ยดื้อด้วย ฉันจะทำมีอะไรปล่ะ ก็ทำเลย แต่โดนหลอกมาก็ไม่ต้องมาพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งนะว่าไม่เชื่อ อันนี้ก็ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ให้ระวังนะเพราะคุณดื้อดื้อเนี่ย Seven of Wands Upright ใจเย็นๆค่ะ เงินมีก็เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปใช้อะไรมันมากเนาะ Nine of Pentacles Upright เนี่ย โอ้ย สายเปย์เหรอ มาเปย์เราหนิไหมเนี่ย Nine of Wands Upright อ่ะ อย่างน้อยใบสุดท้ายก็ยังพอให้รู้ว่าคุณก็ไม่ได้จะเปย์สเปะสปะนะ มีสติอยู่ แต่ ถ้าได้เปย์นี่เปย์หนักโคตรเลยนะคะ เอาว่าตอนนี้มังกรนะ การงานการเงินเนี่ยมีปัญหาแน่ๆ ให้ระมัดระวังนิดนึงว่า การที่คุณลงทุนลงแรงมากจนเกินไป มันจะส่งผลเสียให้คุณ อืม แปลกไหมของคนอื่นของคนอื่นบอกให้ตั้งใจทำ ลงแรงไปเลยเยอะๆ ลงทุนเยอะๆ แต่พอเป็นมังกรเนี่ยใจเย็นๆ เพราะเท่าที่ดูตอนเนี้ย มันไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากทำมันมากที่สุด แต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันต้องทำมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้ามังกรอยากจะไปหางานใหม่ หรืออยากจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรไพ่บอกว่าทำได้ แต่ตอนนี้อย่าพึ่งใจเย็นๆไปก่อน แล้วก็อย่าพึ่งดื้อมาก ใครบอกใครเตือนอะไรฟังด้วยนะคะ ถ้าคุณฟังเนี่ยผลมันจะตรงกันข้ามเลยนะ คือไอ้เงินเก็บหรือว่าธุรกิจต่างๆ หรือแรงกายแรงใจที่คุณจะเอาไปทุ่มเทเนี่ย มันจะออกดอกออกผลหลังจากนี้ ลองดูหลังปีใหม่ก็แล้วกันน่าจะดีขึ้น มันไม่ถึงกับแย่แต่ไพ่แนะนำให้คุณไปทิ้งนิสัยเดิมๆออกด้วย และนิสัยเดิมๆที่ว่านี่ก็คือ ถ้าได้หลงใครนะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าใครมาพูดดีด้วยเนี่ยชวนไปลงทงลงทุนอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มที่กับเขาเหลือเกิน ไปศึกษาดูเขาดีๆก่อนว่าเขาเป็นคนที่คบได้หรือเปล่า นะ อันตราย ให้ระมัดระวังว่าคนจะเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์จากคุณหรืออีกอย่างหนึ่งในทางกลับกันไพ่แนะนำว่ามังกรจ๋าโดยเฉพาะสาวๆนะ สาวๆเลยที่แบบ ไปเห็นคนนู้นเขาซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็แบบ ไม่ใช่มีมึงคนเดียวหรอกนะที่มีปัญญาซื้อกูก็ซื้อได้ให้ระวังว่ามันจะเกินไปนะอันนี้เราไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้ในคนจำนวนน้อยมากๆเท่านั้นเพราะเท่าที่ดูคือ เป็นคนที่ชอบแข่งขันพอสมควร คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่ชอบขี้หน้ามันเลยแต่ก็ไม่รู้ทำไมต้องไปแข่งกับมันโดยการซื้ออะไรก็ตามที่มันมีดังนั้นถ้ามีนิสัยอย่างนี้ตัดทิ้งเพราะมันจะสร้างหายนะให้ตัวเองนะคะ ย้ำนะเราไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เข้ามาดูจะต้องเป็นแบบนี้เฉพาะบุคคลจริงๆถ้าเป็นแบบนี้ให้เลิกทำเพราะมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกมันจะทำให้คุณซวยซะด้วยซ้ำเนาะเอ้าแม่มีอะไรเพิ่มมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะมังกรเอ๋ย แล้วก็อย่างหนึ่งอย่าใช้เงินซื้อเพื่อนซื้อความรักหรืออะไรก็ตามแต่นะ อันตรายมากเลยเนี่ยตอนนี้อันตรายจริงๆไพ่บอกถ้าเป็นไปได้อยู่คนเดียวก็อยู่ไปก่อน หมายถึงว่าเรื่องงานเรื่องเงินนี่ไม่ต้องไปคุยกับคนเยอะนะคะเก็บไว้กับตัวอ่ะมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลอยากจะบอกอะไรบ้าง อ่าไพ่บอกให้มองภาพรวมๆเข้าไว้ อย่าไปมองจุดเล็กๆแล้วก็คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะบางทีเราก็คิดไปเองหรือไม่ก็ ไม่ใช่คิดไปเองแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องไปเยียวยาตัวเองไม่แน่ใจว่าไปเกิดอะไรมาหรือการเงินมีปัญหาก่อนหน้านี้หรือ ดีมากหรืออยากให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่บอกไปโฟกัสที่ตรงนั้นก่อนเนาะ อืมถ้าอะไรมันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองอะค่ะอย่าไปฝืนมันนะเพราะเท่าที่ดูคุณก็เป็นคนที่ชอบ control พอสมควรเลยนะ อย่าไป control อะไรมากปล่อยวางค่ะแล้วก็ อ่ะมีเชื่อความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวเอง แต่ไม่ใช่ความดื้อดึงนะมันคนละส่วนกันนะคะ <laughs> มันจะทำให้ทุกอย่างได้ผลลัพธ์ที่ดี อืม แอร์ไพ่เขาบอกว่า เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไป control อะไรมากให้เวลากับตัวเองให้เวลากับหลายๆอย่างที่คุณทำลงไป ให้เขาไปจัดการจะได้ผลลัพธ์ดีๆ ทีนี้มาดูเรื่องความรักดีกว่าเนาะว่ามังกรมีอะไรอัปเดตบ้างชีวิตนี้ ความรักของมังกรนะคะ ความรักของมังกรมีอะไรอัปเดตบ้างเอ่ย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ ความรักของมังกร มีอะไรอัปเดตบ้างเอ่ย ใครเข้ามา ใครไป ใครจะมาแย่งแฟน หรือจะได้ไปแย่งแฟนใคร <laughs> เนาะ มันก็มีสาวมังกรคนหนึ่งอะเนาะ ที่แบบแฟนเก่าเขาอะมาจีบเรา แล้วเขาก็ส่องชีวิตเรา ตลอดเลย <laughs> เราก็เลย รู้สึกว่าเอา ส่องอะไรคะ <laughs> เอออ่ะ มา ดูสิคะโอ้ยคัน ผมมันโดนหน้าแล้วแบบมันจะยุกยิกยุกยิกนะ มา มังกร มีอะไรอัปเดตบ้างเอ่ย ปุ๊บ แม่ Why Ten of Swords Reverse อู้ <laughs> อู้เลยนะ อู้ อู้ เอ๊ะ แล้วก็ The Hangman Reverse อย่าใจร้อนนะจ๊ะ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เอาแต่ใจตัวเองนะ อันนี้เราพูดพลังงานรวมเราไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนาะ อย่าเกลี้ยวกราดใส่เรา เพราะว่าเราเคยดูดวงให้ราศีสิงห์มั้งถ้าจำไม่ผิด เราพูดแบบโดยรวมๆเลย อยู่ๆก็มาด่าเรา เราก็งง เอา เอา Ten of Wands upright Ten of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles Reverse ใจเย็นๆนะจ๊ะ อะไรที่มันจะลงตัวเดี๋ยวมันก็ลงตัวของมันเอง ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ Page of Cups upright คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ก็มีความสนใจในตัวคุณเช่นกัน แต่ว่าการเริ่มต้นอาจจะช้าไปสักหน่อยนึง ดังนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็แล้วกัน Seven of Swords upright นั่นนะ นั่นแน่ นั่นแน่ เกิดอะไรขึ้นนะ King of Wands Reverse นะคะ อะไรเนี่ยไพ่ออกมากระจัดกระจายมากพลังงาน มังกรสรุปจะนอนหรือว่าจะทำอะไรคะเนี่ยไพ่คุณเนี่ยแบบงงมาก Four of Swords upright โอ้ย เอาสักอย่างค่ะ แล้วก็ Nine of Wands upright เนี่ยเดี๋ยวก็คึก เดี๋ยวก็ไม่คึกแล้ว เดี๋ยวก็เหนื่อย เดี๋ยวจะนอนละ โอ้โหหลากหลายอารมณ์มากเหลือเกิน Eight of Wands Reverse โอเค ถ้าคุณมีคู่กรณีที่มีการพูดคุยกันแล้ว มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปบ้างแล้วนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่กระตือรือร้นไปข้างหน้าเลย <laughs> มันไม่ขยับไปไหนเลย มันก้าวไปสองก้าวถอยหลังอีกหนึ่งอ่ะ แล้วก็พักแป๊บหนึ่ง พอเดินหน้าต่อไปอีกก้าวหนึ่งถอยไปอีกสอง แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงจุดหมายปลายทางเอ่ย มันดูไม่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะอยากบอกคุณเหลือเกินว่าตอนนี้พลังงานที่ออกมาคืออันนี้ vice versa นะคะ คุณสามารถไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย ถ้าคนที่เขามาส่องมังกรคุณก็ลองไปปรับบทบาทได้เลย เพราะว่า มันคือการอ่านไพ่โดยรวมๆเราก็ไม่ทราบหรอกว่ามันน่าจะเป็นพลังงานของใคร แต่ว่าจากหน้าไพ่นี้คือนะคะ คู่กรณีของคุณเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนจริงๆนะจ๊ะ จริงๆนะจ๊ะ แล้วมันก็ไปต่อยากเหลือเกิน แล้วมันจะไปต่อยังไงดี เพราะว่าเท่าที่ดูคือมันก็อย่างที่บอกไปคือเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ว่าแบบ มันไม่โอเคเลย มันไม่ consistent ก็คือมันเข้าเข้าออกออกผุผุโผล่โผล่ ในลักษณะที่เขารู้สึกว่ามังกรดูไม่ค่อยสม่ำเสมอต่อให้คุยกันแต่พลังงานที่ออกมา มันดูเลื่อนลอยนะคะ ดูเลื่อนลอยดูไม่สนุก มันไม่ enjoy อ่ะคุณง่ายๆ แล้วเหมือนมันมีบางช่วงบางตอนที่คุณเองเหมือนจะค่อนข้าง control คือควบคุมสถานการณ์ให้มันเป็นไป แต่มันเกิดความอึดอัดต่อฝ่ายตรงข้ามที่เขารู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้ เพราะมันมีการเร่งกันเกินไป แล้วก็ เร่งกันเกินไปในที่นี้คุณอาจจะไม่ได้เร่งเขาเลยนะ เราต้องขอบอกก่อนว่าคุณอาจจะไม่ได้เร่งเขาหรืออะไรเลย แต่ว่า สิ่งที่เขารับไปแล้วก็คิดไปทำให้เขาคิดไปแบบนั้น ซึ่ง แหมคนเราคิดได้หลากหลาย ไม่งั้นเขาจะพูดหรือว่าบางทีการสื่อสารทำให้ไม่เข้าใจกันก็มี อันนี้ก็อาจจะเป็นอันนี้เป็นต้นนะคะ แล้วนะตอนนี้เลยเราคิดว่าคุณกับคนคนนี้น่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าใคร ไม่ได้คุยกันมาอยู่ในจุดที่อย่างที่เราบอกเนาะเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวพักเดี๋ยวจะไปทำนู่นเดี๋ยวจะไปทำนี่คือเอาสักอย่าง คืออารมณ์ของคุณอันนี้พูดตรงๆนะอารมณ์ของคุณเลย มันปรับเปลี่ยนไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ rapid change ก็คือเปลี่ยนทันทีทันใด ซึ่งมันทำให้คู่กรณีเขางงว่า ตกลงจะเอายังไงกับกูจ้ากูก็งงเหมือนกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่คุณงงมันก็อาจจะมาจากที่ อ๋อจากที่เขางงเนี่ยมันก็อาจจะมาจากเขาก็ได้ที่ทำให้คุณงงเหมือนกันคุณเลยแสดงออกไปแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่โทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดว่าไม่ชัดเจนเพราะโดยปกติแล้วเวลามันมีความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีคนสองคนถูกไหมคะ แล้วคนสองคนเนี่ยมันจะต้องมีเหตุและผลอยู่แล้วที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทำตัวแปลกๆใส่ เพราะเขาอาจจะรับพลังงานหรือคิดไปเองจากอีกฝ่ายหนึ่งว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นึกออกไหมเอ่ย เอาง่ายๆเลยเวลาเราคุยอะไรกับคู่กรณีเรานี่นะเอาเรายกตัวอย่างเราแล้วกันพูดอย่างหนึ่งเขาคิดไปอีกอย่าง เข้าใจไหม อย่างบางทีเขาเราไปเมาส์เรื่องผู้ชายคนอื่นให้เขาฟังเนี่ยเขาดันเข้าใจผิดว่าเราไปว่าเขาเขาโกรธก็มีบ่อยๆดังนั้น มันต้องมีคนสองคนอยู่แล้วในการร่วมกันทำอะไรอย่างหนึ่งเพื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามังกรคิดว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่ คุณคิดไปแบบนี้แล้วคุณแสดงออกไปเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่า มันมีเหตุและมีผลของมันมันไม่ใช่ว่าเขาเป็นบ้าหรือคุณเป็นบ้าแต่มันพอกันเขาทำแล้วคุณคิดพอคุณทำไปเขาก็คิดต่อแล้วก็ทำมาใหม่มันก็วนกันไปกันมาอยู่อย่างเงี้ยนะคะใช่ไหม อ่ะมาทีนี้มาดูซิว่า เอ่อคนที่อยู่ในใจคุณนะคะเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้าง มาค่ะปุ๊บแม่ ว้าว <laughs> เขาคิดถึงคุณนะจ๊ะ คิดถึงเลยแล้วก็จินตนาการถึงคุณสารพัดสิ่งอย่างเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกจินตนาการอะไร ถ้าอยากรู้ก็มาดูส่วนตัวเพิ่มได้เนาะ จริงๆมันไม่ดี มันไม่แย่นะ มันไม่แย่เลย แต่มันสับสน อืม อ่า เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณเลยจากสิ่งต่างๆที่เขาทำลงไป แต่เขาก็สับสนนั่นแหละคุณ พ่อคุณน่ะ ไม่ต่างกันหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่ากันนะ <laughs> อ่ะ เขาบอกว่าก็ไม่แน่หรอก จริงๆเขาอาจจะเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวก็ได้ เนี่ย ตัดพ้อแล้ว งอแง งอน ไม่เอาสิ อย่างอนนะ คุยกันดีๆ อ่ะฮะ เขาอะมีเรื่องมากมายเลยนะคะ ที่เขารู้สึกเสียดายจากการกระทำที่เขาทำไป แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ เขาก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียน ให้เขาเดินหน้าต่อไปได้ เท่านั้นเอง อือฮึ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาติดอยู่กับบ่วงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาไม่รู้จะทำยังไงต่อไป เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปก็นิ่งๆไปก่อนจะได้ไม่ต้องแบบมาสาดไฟใส่กับน้ำมันใช่ไหม เราอาจจะเป็นประเภทที่ว่า ถ้ามันมีปัญหาอะไรกับคู่กรณีเราจะไม่รีบเคลียร์นะ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเราไหม เพราะว่านิสัยแบบนี้ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย เราจะรอให้เขาเย็นลงซะก่อนเพราะเราขี้เกียจทะเลาะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่เร่ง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 อยากเคลียร์ตอนนี้ มันจะสลับบทบาทกันไปซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละคือความไม่พอดีนะคะ คนนึงรีบคนนึงไม่รีบอะอ่ะมา Romance Angel มีอะไรอยากจะแนะนำบ้าง โอ้เขาบอกว่าให้อภัยกันแล้วก็เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ว่าเราได้บทเรียนอะไรจากเศรษฐการ เอ้ยไม่ใช่พูดถึงเศรษฐศาสตร์ มันเรื่องการเงินแล้วไหม จากเหตุการณ์นี้ เราเพราะว่า situation กับเหตุการณ์มารวมเป็นเศรษฐการ อะ ว่าเขาเรียนรู้อะไรบ้างจากเหตุการณ์นี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาก็บอกตัวเองออกมาซะ น่าจะไปกันยากอยู่คุณคุยกันไม่รู้เรื่องขนาดนี้เอาจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย อืม มา control ชีวิตตัวเองดีกว่า ไม่ต้องไป control สถานการณ์อะไรทั้งสิ้น เอาตัวเองออกมาค่ะ แล้วก็ไปหาอะไรทำจะดีที่สุด เพราะเท่าที่ดูมันมีความ toxic อยู่ตรงนี้แหละ อืม แต่ไพ่กับชั่วชั่วนะ เขาก็บอกจริงๆมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยอยู่เด้อ แต่ว่าเธอก็อย่าพึ่งอะไรมากมาย เธอเอาตัวเองออกมาก่อน ไปหาอะไรทำสนุกสนุก เดี๋ยวมันก็ใช่เองแหละ ไพ่นิสัยไม่ดีเลย อืม มันก็ทำให้คนดูสับสนไหมคะ อย่างเงี้ย ไม่หรอกไพ่เขาจะสื่อว่าถ้าอยากจะไปต่อกับคนคนนี้ อันดับแรกเลยให้อภัยเขากับสิ่งที่เขาทำ ให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองทำ จากนั้นเอาตัวเองออกมา อย่าเอาตัวเองไปยึดติดอยู่กับตรงนั้น เข้าใจไหมเอ่ย อย่าเอาตัวเองไปยึดติดไว้กับสถานการณ์กับความสัมพันธ์นี้ มีอะไรไปทำไปใช้ชีวิตของตัวเองเลย เพราะคนคนนี้จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่คุ้มค่ากับการรอคอยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณเอาตัวเองไปแปะไว้ตรงนั้นปุ๊บ แล้วบังคับให้ตัวเองอยู่ต้องอยู่ตรงนั้น control ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันคือความอึดอัดและมันจะกลายเป็น toxic ดังนั้นไปหาอะไรทำดีกว่าเนาะอ่ะแม่ดูไพ่ใบสุดท้าย อ่ะ Seven of Cups Reverse ด้วยเลิศมาก ดรามงดราม่ามันก็จะได้หายไป ไปปรับพลังงานกันก่อน แล้วค่อยกลับมาจูนกันใหม่นะคะเพื่อนๆ เพราะเท่าที่ดูเราไม่แย่ เพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า มันไปคนละทิศคนละทาง อยากเคลียร์ แต่ก็ไม่เคลียร์ดีกว่า ต่างคนต่างเงียบเนี่ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วลองไปปรับจูนกันดูใหม่ แล้วน่าจะดีขึ้นเนาะ โอเค มังกรถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิป แล้วก็รักกันชอบกันเนาะ ติดตามไปแล้วก็ support กันดูโฆษณา Super Thanks ซื้อไพ่ซื้อเฮียนซื้อเทียนหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย วันนี้ Tati Tarot มีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะ อย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่ แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากมายเลย แล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ฮะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ หกสิบสามใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ยด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสามใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ